สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะห่างหายกันไปนานมาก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  วันนี้กิ๊กจะพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งคาเฟ่ในจังหวัดอ่างทองนะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบว่าเหมาะสำหรับครอบครัวเหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ ทุกคนชื่อว่ารักน้ำคาเฟ่นะคะกลางวันจะมีคาเฟ่กลางคืนจะเป็นร้านเหล้านะคะ ทุกคน แต่ว่าคาเฟ่เนี่ยกิ๊กดูในรีวิวมาก็ยังไม่เคยมาของจริงเลยสักครั้งเดียวนะคะ ดูในรีวิวมาคือแบบว่า มีสวนสัตว์สำหรับเด็ก มีปลาคาร์ฟมีอาหารให้กินได้นะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในอ่ะ มันจะตรงปกหรือไม่นะคะ ทุกคนที่เขารีวิวมาคือน้ำเขียวฟ้าดีงามมาก ไปดูกันว่ามันตรงปกหรือเปล่านะคะไป เนี่ยจอดรถนะ เวลาจอดรถก็คือเขาให้จอดรถริมถนนเลยนะคะ ทุกคนร้านเขาจะอยู่ข้างในฝั่งนี้นะคะ ไป แดดร้อนมากเลย อันนี้อะไร นกแก้ว sun conure ไปดู อ๋อเขาก็มีโต๊ะเยอะนะทุกคน เขาก็มีแบบที่นั่งเยอะ มีซุ้มเยอะนะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นักนะคะ เขามีแบบพัดลมระบายอากาศแบบนี้ด้วยนะ ฮัลโหลเด็กๆ พาตาล่ะ โอ้ยทุกคนมีเต่าด้วยอ่ะ เต่าซูคาต้า เป็นเต่าบกที่มีความใหญ่อันดับ3ของโลกเหรอ เธอตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ไปเดินเล่นกัน ไปดูกัน เขามีสวนสัตว์ข้างในด้วยพี่ตาไปมา เราวันนั้นเด็กๆเอาไว้ที่นี่นะคะ
บัว
มาลูกมา ดูได้มีตัวอะไรบ้างข้างใน
ไปดูกัน หนูพก iPad มาด้วยเดี๋ยวเอาไว้ถ่าย
ได้ค่ะ เอาแล้วกลับมาทำไมอ่ะ ทุกคนสวนสัตว์ตรงนู้นอ่ะ สวนสัตว์มินิซูเนี่ย มีค่าเข้าด้วยนะ คนละ20 บาท
นะเดี๋ยวนกตกใจนี่มา
ทุกคนเขามีนกด้วยเนี่ย
แม่หนูไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ไม่เป็นไรหนูมาดูแม่ไม่ได้ให้หนู
slow motion
จริงน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เหมือนสันป่า
นกแก้วมาคอ
เหมือนสัตว์อันนี้มันชื่อว่านกอะไรอ่ะน้องนก
เฮ้ย นกแก้วมาคอป่ะลูก
นกอะไรใช่ตา
อ๋อ เธอสีเธอสวยมากเลยนะ
อันนี้มันนกอะไรอ่ะ
เอาสิ
นกแก้วเหรอ
เฮ้ยนะมาทักตัวเฮ้ยมาขู่มาตาด้วยขู่นาวาด้วยอ่ะ บอกนะเออบอกเฮ้ยทำมันสิ เอ้ย เอาซี่มา
ดูใจด้วย
นี่ทุกคนเขาเรียงอาหารแบบนี้ นี่เขาใช้สายสลิงแบบนี้ส่งอาหาร อ๋อ ใช่ใช่เขาใช้สลิงแบบนี้ส่งอาหารนะทุกคน เดี๋ยว นี่ นี่เขาส่งอาหารโดยวิธีนี้ดูดิ เก๋ๆ เห็นไหม เออ ทุกคนแต่เราสงสัยว่า สวนสัตว์ทำไมต้องเก็บตังค์นะเมื่อเรามากินข้าวอะเนาะ แต่อาจจะเป็นแบบน่าจะมีข้อแม้แบบว่า ถ้ากินข้าวสามารถเข้าได้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ไป เมื่อกี้เขาสั่งข้าวแล้วนะคะ ไปดูกัน
ตาก็ขยับไป
เฮ้ยมีปลาด้วย
ขยับมาหาเจ๊ตรงนี้อ่ะ
เออ
เจ๊ตามมานั่ง เจ๊วิธีสั่งอาหาร
มีปลาด้วย อ๋อสแกนจ่าย
เอาไหมใช่ไหม
วิธีสั่งอาหารนะทุกคนก็คือ สแกนแล้วก็เลือกเมนูนะคะ เหมือนตามร้านอาหารทั่วไป นี่มาแล้ว พี่ตาให้อาหารเหรอคะ
ทุกคน อาหารค่ะ
ขอให้อาหารสิลูก
นี่ค่ะน้องปลากินกันไหม นาวากินให้อาหารปลาไหม เฮ้ย
ไหน
โอ้ยลืมข้าวอ่ะ สั่งกลับมาไม่สั่งข้าว
ให้ประมาณนิดเดียวพอ
โอเค โอเค
กักไว้
ก็เมนู ราคาเขาก็ปกตินะทุกคน ก็ไม่ได้แพงเวอร์
เอาไว้ให้อาหารเลย ปลาตัวใหญ่ด้วย
ก็มีพวกมีก็มีอาหารแบบร้านอาหารนะ ปกติแล้วนะมันรวม20 บาท มีกาแฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค
เอามาเร็วๆรีบ
อืม ค่ะ อันนี้ปลาทับทิม
พี่วาไปซื้อเองได้ไหมเอาตังค์ไปซื้อเองได้ไหมคะ
นี่มันน้ำมา เร็วไหม
มือถือเราได้
ฉันล้างมือใส่ถ้ามันมีน้ำอยู่แล้ว กิน ไม่เป็นไรหรอก
พี่ตากินให้เจ้าดูที่อร่อยไหม
กินข้าวกินข้าวเร็ว กินข้าวกินข้าว
ก็บอก
เอาเลยนะเอาเลย
อร่อยไหม
น้ำกิน มันอร่อยมากปลากระพงอ่ะ
กินข้าวเลยหมูกินข้าว
เราไม่ได้ อร่อยมากเราก็บอกไปแล้ว
ทุกคนดูสิคะ ปลากัดยาง
เป็นไงรสชาติ ใช้ได้เหรอ
แต่ต้มยำ
อันนี้คืออะไรปลาพงทอดน้ำปลา
อร่อย
เอาว่าอร่อยไหมครับ อืม
บอกเจ๊ที่อร่อยไหม
อร่อยไหม ของเจ๊นี่อร่อยไหม
อร่อยมาก
ของทอดมันกุ้งของใครมาคะ
อุ้ยทอดมันกุ้งกุ้ง
ว้าว
ทอด
มือไม่ว่างเลยเออต้องแบบ มือว่างแต่ว่ามือเอื้อมไม่ถึง
ทุกคนดูตัวหมด
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ ยังไม่ทันได้เคี้ยวเลย
จะให้ดู
กินแซลมอนทั้งหนึ่งชิ้นนะ
ไปดูปลามาก กินข้าวก่อน
เรามาสงสารปลาเนี่ย
เฮ้ยแซลมอนเขาก็ไม่ค่อยได้สดเท่าไหร่นะ เรามายำแล้วอะเนาะ น้ำจิ้มอร่อย แซลมอนไม่สด อันนี้ห่อหมกมะพร้าวอ่อน อ๋อ เขาไม่มีช้อน ไม่มีหรอกช้อนนั่นน่ะ ตัวใหญ่อยู่นะ180 บาทนะ คูณมาเลยสรุปข้างล่าง <laughs> อัดโฟม <laughs> รองโฟมกระหล่ำปี
ต้องบอกปลาไหมเดี๋ยวพี่ตักให้ไหมปลาเนี่ย แล้วก็ราดน้ำจิ้มอร่อย
ไม่กินเลย
เป็นไงมุดากินได้ เฉยๆ
น้ำแข็งยังไง
ทุกคน
แต่พอชิมน้ำแข็งข้างให้กิ๊กกิ๊กตรง
มุกดา
ไม่หยุด
ถังข้างให้
อืม
เค็มไปนะ
เค็มไปนิดนึง
เค็ม
อีกอันนึง
ปล่อยหนูไหม
แม่ไม่ได้ควรเนี่ย
เอาทอดมันพี่ตาชิมทอดมัน
ไม่มันเอื้อมไม่ถึงไงเดี๋ยวก่อน นาวาลูกหยิบโค้กได้ไหมลูกหนูไม่หยิบ
อะไร อุ้ย เป็นไงรสชาติ อร่อยจริงเปล่า
ไม่มันอร่อยเท่าไหร่นะ เจ๊ทำคลิปใช่ไหม ได้เหรอเจ๊
ตอนหนูได้ตัว
ใช่ทั้งหมด 1,505 บาท โอ้โหทุกคนหน้าเมือกมาก เอาล่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ กินเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ 1,505 บาทนะ ราคาเขาสมเหตุสมผลนะคะ ทุกคนก็ ปลากระพงอะไรอย่างเงี้ยก็ราคานี้แหละนะคะ แล้วก็น้ำก็ทุกอย่างก็คือราคาปกติเลยนะคะ ไม่ได้ชาร์จแบบว่าโอเวอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่แค่อาจจะแบบว่า มีนิดหน่อยเรื่องแบบฟาร์มสัตว์อะ mini zoo นะคะ ก็สวนสัตว์อะก็จริงๆอะถ้าเกิดสมมุติว่าสมมุติเฉยๆนะสมมติว่ามีลูกค้ามาทานอาหารที่เป็นอาหารอะ แบบน่าจะแบบเข้าฟรีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เสียเงิน 20 บาทนะคะค่าเข้าต่อหนึ่งคนนะทุกคน
กลับบ้าน
ไป แล้วก็ทุกอย่างก็โอเคบรรยากาศก็คือมันร้อนอะทุกคนแต่ถ้าสมมติว่าอากาศดีนิดกว่านี้นิดนึงก็อาจจะแบบ ได้ feel อยู่แต่ว่าเขาก็มีพัดลมมีอะไรให้นะคะ น่าจะปิดไม่รู้ปิดแต่กี่โมง6 โมงทุ่มหนึ่งค่ะทุกคนเพราะว่ากลางคืนนะเขาจะเป็นร้านเหล้าอันเนี้ย ไป โอเคใครมาได้นะคะ search คาเฟ่รักน้ำนะคะ ทุกคนร้านจะอยู่ติดถนนเลยนะคะ จอดรถริมถนนนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ นานๆเจอกันทีนะทุกคน ไปแล้ว ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย